จากข้อมูลสถิติเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอ้างอิงจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพบว่า ตั้งแต่วันที่ 1 มีนา 2565 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 พี่น้องประชาชนถูกหลอกลวงในรูปแบบออนไลน์ไปกว่า 296,000 คดี เฉลี่ย 525 คดีต่อวัน และอีกหลายแสนคดีที่ผมเชื่อว่า ยังไม่ถูกบันทึกและแจ้งความ รวมความเสียหายกว่า 440,000 ล้านครับท่านประธานครับหรือเฉลี่ย 74 ล้านบาทต่อวัน โดยแบ่งเป็น 5 ลำดับดังนี้ครับ 1. หลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการจำนวน 108,383 ครั้ง 2. หลอกให้โอนเงินเพื่อทำงาน 38,669 ครั้ง 3. หลอกให้กู้เงิน 35,121 ครั้ง 4. หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ 23,545 ครั้ง และ 5. ข่มขู่ทางโทรศัพท์หรือที่เราเรียกกันว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 21,482 ครั้ง โดยสรุปคดีออนไลน์ ที่มีมูลค่าเสียหายสูงสุดคือหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมูลค่าความเสียหายกว่า 11,500 ล้านบาทครับท่านประธานครับ ผมขอแสดงความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนที่ไม่มีความถนัดทางด้านเทคโนโลยี เช่นพี่น้องผู้สูงอายุ อย่าได้หลงเชื่อครับหากมีคนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือมีเบอร์แปลกเข้ามา หรือชักชวนจะขู่เข็นก็ดี ท่านต้องทำการตรวจสอบครับแล้วก็ให้ตั้งข้อสงสัยไว้เลยว่าเบอร์ที่โทรเข้ามานั้นอาจจะมีจุดประสงค์ ไม่ปกติหรือว่าที่เราเรียกกันว่ามิจฉาชีพนั่นเองครับ กับผมขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกท่าน เพื่อต่อสู้กับกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้และขอเสนอความเห็นต่อโครงสร้างคณะกรรมการ ที่เป็นผู้กำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตามพรก.ฉบับนี้ มีการกำหนดให้ปลัดกระทรวง ดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมแต่งตั้งข้าราชการ ในสังกัดเป็นเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการและอาจให้ผบ.ตร.แต่งตั้งข้าราชการจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ช่วยเลขานุการได้ กับผมมีข้อสังเกตอยากจะฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องครับว่า ขอให้เชิญภาคเอกชนที่มีความชำนาญ ในด้านเทคโนโลยีเข้ามาเป็นคณะกรรมการดำเนินการ เพื่อให้ ได้แนวทางหรือมุมมองที่ทางราชการอาจจะมองไม่เห็น หรือถ้าเป็นไปได้ นะครับอยากจะให้มีนักศึกษาที่เรียนในสายเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและขจัดปัญหาอย่างเหล่านี้หมดไปจากสังคมไทย กับผมกราบเรียนท่านประธานครับว่าพรกฉบับนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้รับความเห็นชอบจากสภาทรงเกียรตินี้ เพราะว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นรอไม่ได้ครับท่านประธานครับ และหากรอ ก็ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเรื่องนี้จะกลับเข้ามาพิจารณาอีกเมื่อไหร่ ผมจึงเห็นว่าวันนี้เมื่อปัญหาของประชาชนเกิดขึ้นแล้ว เราจำเป็น ที่จะต้องให้มีกฎหมายเพื่อบังคับ และป้องกันและปราบปรามมิจฉาชีพอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งหากเพื่อนสมาชิกเห็นว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ เห็นสมควรที่จะแก้ไข เห็นสมควรที่จะเพิ่มเติมประการใด ก็ผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะพูดคุยหรือเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้แก้ไขเข้ามาใหม่ได้ครับสุดท้ายนี้ผมขอเน้นย้ำกับท่านประธานว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนรอไม่ได้กราบขอบพระคุณท่านประธานครับ